SLN Facts for Football ที่ขอเสนอวาตารุเอ็นโดประสบการณ์ที่มาพร้อมความพยายาม ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ หนึ่งในปัญหาที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้าตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นคือการเสียผู้เล่นตัวหลักที่มากประสบการณ์ออกไปหลายคน โดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซึ่งหลายคนคงคิดว่าตำแหน่งนี้น่าจะเป็นช่องโหว่ที่มีโอกาสส่งผลกระทบระยะยาวให้กับสโมสร แต่ทว่าในตลาดรอบเดียวกัน สโมสรลิเวอร์พูลก็ได้มีโอกาสเดินหน้าคว้าตัวแข้งชาวเอเชียรายหนึ่ง หวังเพียงเพื่อจะเอามาแก้ขัดในแดนกลาง แต่กลับกลายเป็นว่าด้วยความมุมานะของเจ้าตัวทำให้เขากลายเป็นที่รักของสาวกเดอะคอปในเวลาอันรวดเร็ว และในวันนี้เราจะมาพูดถึงกองกลางฮาร์ดแมนของลิเวอร์พูลอย่างวาตารุเอ็นโด ช่วงต้นอาชีพการค้าแข้งของเอ็นโด ตัวเขาได้มีโอกาสลงเล่นกับสโมสรชื่อดังในลีกบ้านเกิด อย่างเช่นโชนันเบลมาเร่ต่อด้วยกับอุระวะเรดไดมอนด์สจนเขาได้มีโอกาสมาสัมผัสความเข้มข้นที่มากขึ้นในลีกยุโรปกับทีมอย่างแซงทรีดองในลีกของเบลเยียม ฤดูกาล 2018-19 ปีแรกกับการลงเล่นในต่างแดน ตัวของวาตารุเอ็นโดก็ได้โอกาสลงเล่นอยู่พอสมควร แต่น่าเสียดายที่นักเตะมีปัญหาบาดเจ็บเข้ามารบกวนช่วงท้ายซีซั่นก่อนจบฤดูกาลโดยการลงเล่นทุกรายการ 28 นัด ยิง 2 จ่าย 2 และช่วยทีมเก็บได้ 5 คลีนชีตจากผลงานส่วนตัวที่น่าพอใจของเอ็นโดทำให้ฤดูกาลถัดมา 2019-20 สโมสร VfB สตุ๊ตการ์ตก็ได้ขอยืมตัววาตารุเอ็นโดไปใช้งาน พร้อมกับให้ค่ายืมอีก 300,000 ยูโร พอย้ายมาเล่นในลีกา 2 ของเยอรมัน ช่วงแรกวาตารุเอ็นโดยังไม่ค่อยได้โอกาสสัมผัสพื้นหญ้า เพราะโค้ชต้องการให้นักเตะซึมซับวิธีการเล่นก่อน จนมาถึงเกมลีกนัดที่ 14 ของฤดูกาล หลังจากนั้นวาตารุเอ็นโดก็ได้ยึดสัมปทานตัวจริงในตำแหน่งกลางรับ เพราะเขาได้กลายเป็นตัวหลักลงสนามช่วยทีมครบ 90 นาทีทุกนัดที่เหลืออยู่ เบ็ดเสร็จแล้วการลงเล่นในลีกรองกับทัพม้าขาววาตารุเอ็นโดลงเล่นเกมลีกไป 21 นัดทำไป 1 ประตู 1 แอสซิสต์และเก็บได้อีก 7 คลีนชีตมีส่วนสำคัญในการพาทัพดิชวาบุนจบอันดับที่ 2 ของตาราง ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาแบบอัตโนมัติ และด้วยผลงานที่น่าประทับใจของแข้งชาวญี่ปุ่นทำให้สตุ๊ตการ์ตตัดสินใจควักเงิน 1.7 ล้านยูโร เพื่อให้วาตารุเอ็นโดลงเล่นช่วยทีมเป็นการถาวร หลังได้โอกาสขึ้นสู่ลีกสูงสุดฤดูกาล 2020-21 ตัวของวาตารุเอ็นโดที่กำลังมั่นใจก็ยังได้โอกาสสานต่อฟอร์มการเล่น แล้วเขาก็ไม่ทำให้โค้ชต้องผิดหวัง เมื่อเขาสามารถขัดขวางเกมรุกคู่แข่งได้หลายต่อหลายครั้ง สร้างสถิติกลายเป็นนักเตะที่เข้าปะทะคู่แข่งชนะมากที่สุดภายในสโมสรที่จำนวน 44 ครั้ง จากความพยายามทั้งหมด 65 ครั้ง ประกอบกับเป็นนักเตะกองกลางที่ผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดของทีมที่จำนวน 1,526 ครั้ง จากทั้งหมด 1,830 ครั้ง ความแม่นยำเฉลี่ยคิดเป็น 83.4% แถมตัวของวาตารุเอ็นโดก็มีส่วนร่วมในเกมรุกเป็นออปชั่นเสริม โดยการทำไป 3 ประตู 4 แอสซิสต์จากการลงเล่นในบุนเดสลีกา 33 นัด ส่งผลให้น้องใหม่หน้าเก่าอย่างเจ้าม้าขาวสตุ๊ตการ์ตคว้าอันดับที่ 9 ของตารางบุนเดสลีกาไปครอง ถือเป็นการอยู่รอดบนลีกสูงสุดได้อย่างสบายหายห่วง ต่อมาในซีซั่น 2021-22 ตัวของวาตารุเอ็นโดที่เพิ่งอยู่กับม้าขาวเข้าสู่ปีที่ 3 แต่กุนซือของทีมในเวลานั้นอย่างเปียกริโนมาตาราโซก็ได้มอบปลอกแขนให้เขารับบทบาทกัปตันทีมแบบถาวร ซึ่งตัวของเอ็นโดก็พยายามทำผลงานอย่างเต็มที่ในทุกนัดที่เขาลงเล่น ก่อนจบฤดูกาลโดยการทำไป 4 ประตู 2 แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมลีก 33 นัด แต่ทว่าในปีนั้นผลงานของทัพม้าขาวค่อนข้างย่ำแย่ จนทำให้สตุ๊ตการ์ตร่วงลงมาอยู่อันดับที่ 15 ของตาราง รอดตกชั้นไปได้อย่างเฉียดฉิว และซีซั่นล่าสุดที่เขาลงเล่นกับสตุ๊ตการ์ตก็คือฤดูกาล 2022-23 ตัวของกัปตันเอ็นโดก็ยังรักษามาตรฐานการเล่นส่วนตัวเอาไว้ได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าปะทะสำเร็จก็ยังมากที่สุดในทีมที่จำนวน 37 ครั้ง จากความพยายามทั้งหมด 70 ครั้ง หรือแม้แต่การมีส่วนกับประตู เขาก็ทำไปถึง 5 ประตู 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมลีก 33 นัด ตัดภาพมาที่ฝั่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ตอนนั้นลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาเสียผู้เล่นแดนกลางออกไปหลายคน โดยเฉพาะนักเตะที่มีประสบการณ์เหลือล้น อย่างเช่น เจมส์มิลเนอร์ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน และอีกคนคือฟาบินโยทำให้เยอร์เกนคล็อปจำเป็นต้องคิดหนักในการแก้ปัญหา เพื่อไม่ให้แดนกลางเกิดช่องโหว่และสร้างภาระที่หนักเกินไปให้กับแนวรับ วันเวลาผ่านไปเมื่อตลาดนักเตะเปิดให้ซื้อขายได้อย่างเป็นทางการ สโมสรลิเวอร์พูลก็เดินหน้าหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทีม จนเหลือแค่ตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซึ่งในเวลานั้นพวกเขาตกเป็นข่าวอยู่กับผู้เล่นหลายคน ไม่ว่าจะเป็นมานูโกเน่ของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค เกเฟรนตูรามของโอเชเซนิส มอยเซสไกเซโดของไบรตัน และโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตัน แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถปิดดีลทุกชื่อที่กล่าวมาข้างต้นได้ทำให้สโมสรจำเป็นต้องพุ่งเป้าไปหาคนอื่นแทน จนเมื่อฤดูกาล 2023-24 เริ่มเปิดฉากโม่แข่ง ฝั่งของลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้นักเตะกลางรับในแบบที่เขาต้องการ แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน จู่ๆสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ประกาศคว้าตัววาตารุเอ็นโดมาจากสตุ๊ตการ์ตโดยค่าตัว 16 ล้านปอนด์ถือเป็นดีลดำดินที่น่าเซอร์ไพรส์ของสโมสร ซึ่งดีลของเอ็นโดอาจจะต้องให้เครดิตกับผอ.กีฬาคนปัจจุบันอย่างเยิร์กชมัดเคอร์ที่เขามีเส้นสายมากมายกับทีมในบุนเดสลีกา พอนักเตะได้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงแรกนักเตะยังได้โอกาสลงเล่นไม่ค่อยเยอะ เพราะณตอนนั้นเยอร์เกนคล็อปเลือกใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นก่อนตัวเขา แต่ถึงอย่างนั้นตัวของวาตารุเอ็นโดก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมต่อไป เพื่อรอคว้าโอกาสครั้งสำคัญที่อาจจะมาในอนาคต แม้ในเกมลีกเขาจะยังได้โอกาสลงเล่นไม่มากนัก แต่ในเกมบอลถ้วยอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกตัวของวาตารุเอ็นโดก็ได้โอกาสลงเล่นที่เยอะพอตัว และแล้วโอกาสในการสร้างชื่อของเขาก็เริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนตูลูส ซึ่งในเกมนั้นวาตารุเอ็นโดจัดการโหม่งประตูให้ทีมขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นเกม และหลังจากโหม่งประตูได้ตัวของเอ็นโดก็ทำหน้าที่ปัดกวาดอยู่หน้าแผงเกมรับได้อย่างโดดเด่น ก่อนที่จบเกมทัพหงแดงจะถล่มเอาชนะตูลูสโดยสกอร์ 5-1 และอีกหนึ่งเกมที่ทำให้เขาได้ใจแฟนบอลไปเต็มๆ คือเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบเจ้าสัวฟูแลม โดยในระหว่างเกมทั้งสองฝ่ายต่างได้โอกาสพลิกขึ้นนำกันมากมายหลายครั้ง จนเมื่อเข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายเยอร์เกนคล็อปตัดสินใจส่งวาตารุเอ็นโดลงมาในนาทีที่ 83 ซึ่งณเวลานั้นลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายตามหลังอยู่ 2-3 และการเปลี่ยนมาของ JK ก็ได้ผลแทบจะทันที เพราะในนาทีที่ 87 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้โอกาสครองบอลอยู่ทางฝั่งขวา ก่อนจ่ายให้วาตารุเอ็นโดที่วิ่งขึ้นมาจากแถว 2 จัดการตะบันปั่นด้วยขวาเสียบใต้คานเข้าไปอย่างสวยงาม ช่วยให้ลิเวอร์พูลตามตีเสมอเป็น 3-3 เท่านั้นยังไม่พอในนาทีที่ 88 ลิเวอร์พูลได้โอกาสโหมบุกอย่างหนักก่อนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะได้ส้มหล่นอยู่ตรงหน้า และจัดการเอี่ยวยิงด้วยขวาเสียบเสาเข้าประตูไป จบเกมเป็นลิเวอร์พูลที่พลิกเฉือนเอาชนะฟูแล่มโดยสกอร์ 4-3 นับตั้งแต่ผ่านพ้นเกมกับฟูแล่มตัวของวาตารุเอ็นโดก็ได้โอกาสลงเล่นที่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่วยให้ทัพหงแดงฟอร์มแรงติดปีกจัดการคว้า 3 แต้มพร้อมมีลุ้นแชมป์อยู่ในเวลานี้ ซึ่งการที่เขาได้ลงเล่นเป็นตัวหลัก ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มีปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าด้วยประสบการณ์การลงเล่นในเวทียุโรป การเป็นกองกลางตัวรับที่เน้นตัดเกม รวมไปถึงความมุมานะพยายามเพื่อต้องการจะพิสูจน์ตัวเองเลยมีผลทำให้วาตารุเอ็นโดในโอกาสลงสนามเป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลในช่วงเวลานี้ และล่าสุดด้วยผลงานส่วนตัวที่น่าประทับใจทำให้วาตารุเอ็นโดก็ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมของสโมสรมาครองอีกด้วย ถือเป็นรางวัลที่เหมาะสมกับความพยายามสำหรับกองกลางพันดุเลือดซามูไรวาตารุเอ็นโด ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่องฟุตบอล SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ